มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน กรณ์เคลื่อนไหวแล้ว เผยเรื่องจริงที่เกิดขึ้น ก้าวไกลชวนร่วมรัฐบาล ลั่นโดนด่าฟรี ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายกรณ์ จาติกวนิช หัวหน้าพรรคชาติพัฒนากล้า ได้โพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวว่านี่คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้น หลังการเลือกตั้ง ผมมาอยู่กับลูกที่ออสเตรเลีย จนเมื่อวานบ่ายคุณสุวัจน์โทรแจ้งว่าก้าวไกล ชวนเข้าร่วมรัฐบาล คุณสุวัจน์กับผมสรุปกันว่าจะคุยกันวันจันทร์ในที่ประชุมกกบห.เพราะมีประเด็นสำคัญสำหรับเราก็คือ นโยบายสู้ทุนผูกขาดพลังงาน และจุดยืนไม่แก้ มหนึ่งหนึ่งสอง โดยผมไม่เคยติดต่อร่วมรัฐบาลกับใครเลย เพราะเรามีเพียงสองเสียง และไม่ได้แม้แต่จะคิดจะมีเงื่อนไขต่อรองอะไร มีสื่อโทรมาหาผมที่เมลเบิร์น ว่าเราเองเข้าร่วมรัฐบาลแล้วหรอ ผมก็ตอบไปว่าเรายังต้องคุยกันเรื่องนี้ในวันจันทร์ สื่อลงว่าผมกัก ผมยืนยันเหมือนเดิมว่าพรรคที่รวมเสียงข้างมากได้ ถึงจะมีความชอบธรรมในการจัดตั้งรัฐบาล นี่คือหลักประชาธิปไตยที่เป็นจุดยืนของผม ชาติพัฒนากล้านั้นพร้อมทำงานกับทุกพรรค แต่เราไม่แตะ หนึ่งหนึ่งสอง และเราต้องการเน้นแก้ปัญหาราคาพลังงาน ผมโดนด่าฟรีจากทั้งขวาและซ้าย ผมรับได้ทุกข้อกล่าวหา ทุกคำหยาบ ทุกข้อมูลเท็จ แต่ที่ผมเสียใจก็คือผลกระทบที่มีต่อครอบครัวของผมและคนที่ผมรัก การเมืองที่ผมสร้าง ผมไม่ได้สร้างบนความเกลียดชัง ผมกลัว แต่ผมทำบนความเชื่อ เชื่อที่จะอยากจะเห็นความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นของคนไทย กรณ์เคลื่อนไหวแล้วนะคะ เผยเรื่องจริงที่เกิดขึ้น ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ